อันนี้ก็อีกฝั่งคันนาหนึ่งนาเดียวกัน รวงก็โอเคเหมือนกันนะคะ ดูรวงใกล้ๆ ลองดูว่า เพราะว่าเวลาเขาออกรวงมาเสร็จแล้วเราก็มั่นใจไม่ได้ว่าเขาจะลงเมล็ดได้ทั้งหมดหรือเปล่า บางทีก็จะมีเมล็ดลีบอ่ะ ก็คือหนอนกอ นาแปลงอีกแปลงหนึ่งอะค่ะหนอนกอเยอะมากเลยไม่ได้พ่นหนอนกอ มันเป็นบทเรียนสำหรับปีนี้นะคะว่าเวลาจะพ่นยาต้องมีพ่นทั้ง ยาแก้เชื้อราแล้วก็พวกเพลี้ยพวกหนอนกอด้วยอะค่ะ เพราะว่าไว้ใจไม่ได้เลยพอออกรวงมาเสร็จเราก็คิดว่ารวงเขาจะใช้ได้ที่ไหนได้ เขาออกเมล็ดไม่ได้อะคือเมล็ดลีบไปเลยอะเป็นสีขาวไปเลยอะ เพราะว่าหนอนกอ หรือไม่ก็เพลี้ยอย่างเงี้ยค่ะแต่สำหรับอีกแปลงหนึ่งอะหนอนกอเยอะมากเลย แปลงนี้ก็พอมีบ้างอยู่หนอนกอนะคะแต่ ไม่เยอะเท่าแปลง อีกแปลงหนึ่ง โอเคค่ะ เช้าก็ไปดูอีกแปลงเย็นก็มาดูอีกแปลง สุขใจดีเนาะ นี่ถ้านอนกับข้าวได้ก็จะนอนนะเนี่ย <laughs> มีความสุข โอเคค่ะ